ละมาบัดนี้เห็นลมตีตองกล้วยหน่วยนายใบตองมุน ฤดูฝนเริ่มสีใหญ่ฟังเสียงฟ้าห้องตึงอยู่ทางกำทินอุดรคุย ละเดือยาแม่ อ่อนซ้อนไหลแต่ป่าก่อนอยู่หัวหน้าแม่ตู้ใหญ่ เห็นแสงไฟอายติดก่อนสุมไฟเจ้า ว่าไหลยุงเอ้ย ละบรรยากาศเดือทองทุ่งเขตทินดินอีสาน ก็ยังงามเหมือนเดิมดังเดียวคือเก้ากี ตอนลีไซอาจารย์ปุ่มปาตกหลุมพอเท่าเก่งเหตุดงเมงนา แม่เตยคนแซววาวเปิ้นเก้าคานเคย ละเดือยาแม่ เห็ดไข่บานเห็ดดินพนแถวนาโนนเบิงเขาถอกออกพรรษาไก่หอดแล้วลมหนาวตึงกาผัดมาโอ้ย ละไก่สีหนาวแล้วละนาลมซาผู้สาวไป ก่อทอมอเป็นจังใดสีเต้าคืนดอกมาบาน แน่บ่นอข้าวนี่ว่ามีคนเกียดหอดอยู่ ละทางพ่อแม่เดือหมู่เจ้าลูกหลานเขา เพิ่นสองอูทาง ละยายลูกเด้ออ้างวางถ้ามีเดให้หวนกาบยาสีไปลาลับดังข้าวข้าวคือเขาว่า กลับบ้านนามากินข้าวเศร้าเมียงปั้นข้าวใหม่ แม่นฝีมือพ่อใหญ่ดำไว้หลายเพื่อลูกเต่าไทยเฮานี้ ได้อยู่กินเฮ้ย ฤดูฝนไกลสีสิ้นสีได้กินนอกก่อฟ้า เสียงสนุกยามแรงมันแผ่ว